อีแต่คนนั้นที่เป็นเจ้าของที่นะเขาบอกเฮ้ยคุณเช่าแล้วห้ามใช้น้ำเรานะให้ใช้น้ำเขาไม่ได้นะถ้าเกิดจะใช้น้ำเขาเขาต้องมาสูบให้ แล้วต้องจ่ายค่าปั๊มเขาอะไรเขาเราหา มีแบบนี้ด้วยเหรอ กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา มาอยู่ที่สวนไผ่ปราจีนบุรีครับ วันนี้อยากจะคุยเรื่องของการเช่าที่ มีหลายท่านได้ฟังไปแล้วเนี่ยก็สนใจกันสนใจที่ว่าเอ๊ะฉันไม่มีที่ก็อยากเช่าเช่าได้เหรออะไรเงี้ยนะมันจะมาคุยประเด็นต่อตรงนี้ว่าเวลาเราเช่าที่เนี่ยปัญหามันเจออะไรบ้าง นะแต่ก่อนจะถึงปัญหาเนี่ยผมจะบอกให้ฟังก่อนนะประสบการณ์ผมเนี่ยเช่ามาเนี่ยนะ10 กว่าปีเนี่ยเราเช่าตั้งแต่แปลงเล็กแปลงน้อยคือจังหวะที่เราเขาเรียกว่าเราเริ่มทำสวนใหม่ๆเนี่ยเราไม่มีกำลังมาก เราก็เช่าเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆนี่นะตั้งแต่เช่าคือเช่าแปลงวิธีการเช่าที่เนี่ยนะมันจะมี2แบบครับ แบบที่1คือล้วนๆโล่งๆเลยคือเขามีพืชอื่นอีกแต่ว่าไม่ใช่ต้นไผ่ อันนี้แบบหนึ่งนะ แบบที่2คือมีต้นไผ่แล้ว แต่ต้นไผ่แล้วนะเราก็ไปเช่าที่เขาปลูกไว้แล้วแต่เขาทิ้งอ่ะพูดง่ายผมเคยทำทั้งสองแบบเลยนะครับเอาแบบที่มีต้นไผ่ แบบที่มีต้นไผ่ก่อนนะ ข้อดีของการที่มีต้นไผ่นี่คืออะไรรู้ไหมเราก็ลงทุนน้อยไง นะสมัยก่อนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่มีต้นไผ่แล้วเนี่ยพูดย้อนไปเมื่อ 8-9 ปีที่แล้วไผ่กิมซุงมันกำลังดัง นะครับกำลังดังหมายความว่าโอ้ยทำมาเท่าไหร่ก็ขายได้อะไรเนี่ยนะคือส่วนใหญ่ขายพันธุ์นะของเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะขายพันธุ์ไม่ได้ขายหน่อไม่ได้ขายลำนะพูดถึงตัวกิมซุงก่อน เราทำไอ้ตัวเนี้ยเราก็ไปเหมาแปลงเลยไปเหมาเช่าเลยผมให้ไร่ละ 2,000 เหมือนกัน นะเพราะว่าคนจะให้เช่าเนี่ยเขาก็ปล่อยทิ้งอะครับปล่อยทิ้งเลยไม่มีน้ำไม่มีอะไรเราก็ไปเช่าไร่ละ 2,000 เราก็ถึงเอาพนักงานไปตัดเอาไปตัดไปอะไรมาเสร็จแล้วก็ปล่อยอีกแล้วเราก็เอากิ่งมาชำมาอะไรขายอันนี้วิธีที่1ไร่ละ 2,000 แล้วมีไผ่แล้วข้อดีคือมันก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเรื่องการปลูกการดูแลเราก็ใช้อาศัยธรรมชาติ นะการลงทุนก็น้อยแบบนี้นะ สมมติไอ้ตัวเนี้ยกิมซุงเนี่ยใครยังต้องการอยู่คุณก็ไปหาบางทีเขามีอยู่200กอแต่ก่อนเนี่ยผมเล่นตั้งแต่30กอก็เอา นะคือหมายความว่า มันยังมีตลาดเดินได้แต่เราหาแปลงใหญ่ไม่เจอเงี้ยหรือว่าแปลงใหญ่ผมเคยไปเช่ามันแพงเราก็เล่นประเภท30กอ50กอก็เอาก็ได้อันนี้นะประเด็นที่เขาปลูกไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะเยินเยอะเอาก็คือประเด็นนี้ผมก็ให้ไร่ละ 2,000 นะครับนะหรือการเช่าอีกแบบหนึ่งนะเราเรียกว่าไม่เช่าก็ได้มั้งหรือจะเรียกว่าเช่าก็ได้คือไปเหมากิ่งเขา กิ่งละบาทสมมติอย่างนี้นะเขามีเท่าไหร่ก็ ก็ไปตัดเอาแล้วก็จ่ายกันหลังจากเอากิ่งมาอันนี้ประเด็นนี้นะอันนี้แบบแรกคือมีไผ่แล้วแบบที่สองเราจะคุยเรื่องแบบที่สองแบบที่สองนี่คือล้วนๆเลยอันนี้หนัก หนักมากตั้งแต่การปลูกนะแต่นี้เวลาเราจะเช่ากันเนี่ยส่วนใหญ่ก่อนนะเราจะจ่ายค่าเช่าก่อนเริ่มลงมือ คือสมมติว่าคุณก่อนจะลงมือนี่แหละก็ จ่ายเลย แล้วบางแปลงเนี่ยที่มันแข่งกันบางทีเนี่ยผมเนี่ยเคยประสบการณ์คือเอา2 ปีซ้อนอ่ะ เขาอยากได้2 ปีซ้อนเลยโอ้โหมันก็ยังไม่ได้ลงมือเลยนะนี่คือปัญหาและอุปสรรคแต่ว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันฝีปากคุณในการต่อรองก็ต่างกันไปแต่ของผมเจอหมายความว่ายังไม่ได้ลงมือเขาเอาค่าเช่า2 ปีซ้อนละ แล้วผมเจอ2 ปีซ้อนมา2 ครั้งคือ1กับ2จ่ายตังค์3กับ4จ่ายตังค์แต่นี้5 6 7 8ไปเรื่อยๆในปีหนึ่งก็เริ่มเบาสำหรับเราโอ้โหอันนี้ปัญหาอุปสรรคของไอ้แบบที่2นี่เป็นยังไงเดี๋ยวฟังชัดๆคือ1เราหมุนเงินยากมากเพราะว่าไงรู้ไหมเราจะจ่ายเพราะเราไม่ได้ได้อะไรผลผลิตใช่ไหมล่ะทั้งค่าแรงทั้งค่า ใช้จ่ายในการลงในสวนไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง และแปลงผมเนี่ยโอ้โห100 กว่าไร่เนี่ยมันหนักมากพูดตรงๆนะแทบเขาเรียกไม่ใช่แทบหรอกกระเป๋าฉีกกันละพูดง่ายๆช่วงแรกมันยังไม่ได้อะไร กว่าจะได้จริงๆก็ปีที่3ในทางทฤษฎีกว่าคือเราตอนตั้งแต่ปีแรกๆเหมือนกันแหละเราตอนกิ่งเนี่ยนะแต่มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเรากำลังหัดพนักงานเราก็หัดอยู่ไอตัวไผ่มันก็ยังเหมือนกับเป็น ไก่ก็เหมือนไก่หัดไข่อ่ะมันยังไม่ค่อยเต็มที่นี่แหละปัญหานะเพราะฉะนั้นก็คือประเด็นนี้คือลงทุน นะช่วงใหม่ๆลงทุนทั้งค่าเช่าก็ลงทุนเยอะ2ลงทุนค่าของกว่าจะได้ผล แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าสมมุติคุณไม่ได้เร็วที่สุดตอนนี้ก็คือเรื่องของการได้ลำนะ ถ้าเราจะเอาลำเนี่ยนะคุณต้องคิดไปเลย4 ปี 5 ปีเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการบริหารสวนเนี่ยต้องคิด นะผมเนี่ยบอกหลายๆคนก็อยากได้ข้อมูลตรงนี้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราจะ1 ไร่ล่ะสงสัยต้องคุยอีกประเด็นหนึ่งเลยว่ามันต้องลึกลงไปว่า1 ไร่เนี่ยเราจะจ่ายกันเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ลงทุนกันเท่าไหร่นะแต่อยากจะคุยเรื่องนี้ว่า ปัญหาอุปสรรค ของการเช่าคือ1จ่ายหนักเนาะจ่ายเยอะจ่ายก่อนนี่ก็ต้องหาเงินทุนหมุนมาอันที่สอง ที่เราเจออีกอะไรคือรู้ไหมคือผมไปเช่ามีที่หนึ่งนะเล่าประสบการณ์เขามีน้ำมีท่าอย่างดีสมัยตอนที่เช่าเราก็ไม่ได้มีสัญญาอะไรมันก็หลวมๆหลวมๆหมายความว่าก็เขียนธรรมดาเขามีสระอยู่ เราก็คิดว่าเรานะคิดว่าก็เราไปเช่าแล้วในแปลงใช่ไหมถึงเวลาเราจะใช้น้ำเราก็ดูดออกมาใช้ อันนี้คือความรู้สึกปกติของเราแต่อีตาคนนั้นที่เป็นเจ้าของที่นะก็บอกเฮ้ยคุณเช่าแล้วห้ามใช้น้ำเรานะให้ใช้น้ำเขาไม่ได้นะถ้าเกิดจะใช้น้ำเขาเขาต้องมาสูบให้ แล้วต้องจ่ายค่าปั๊มเขาอะไรเขาเราก็ฮะ มีแบบนี้ด้วยเหรอเราก็ปวดหัวเลยทีนี้ปวดหัวเลยโอ้โหนี่มันยุ่งยากขนาดนี้เลยแต่รายเนี้ยพูดตรงๆพอถึงเวลาสัก3 ปี 4 ปีแล้วเราก็ทิ้งเลยครับทิ้งก็คือไม่เช่าต่อแล้วขนาดเราปลูกแบบล้วนๆลงไปนะหมายความว่าโล่งๆนะเราถือว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือน เขาเองเขาก็คงมองว่าเราได้ดีอะนะมั้ง แต่เราก็มองว่าเขาแบบโอ้โหเขี้ยวอ่ะภาษาง่ายๆคือเขี้ยวอ่ะเราก็เลยทิ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยในรายละเอียดของการเช่าเนี่ยแต่ละแปลงเนี่ยเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าถ้าเขามีสระมีอะไรเนี่ยสงสัยต้องคุยกันว่า ต้องใช้ได้ด้วยนะทีนี้ต่อมาเวลาค่าเช่าเนี่ยในสัญญาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่คนเช่าเนี่ย เขามีระบุอยู่แล้ว นะอย่าไปขุดสมมติว่าเฮ้ยบางคนหัวหมอเว้ยเราขุดสระโดยไม่บอกไม่เล่าเขาไม่ได้นะอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะก็ต้องบอกถ้าเกิดจะขุดนะอันนี้ปัญหาอุปสรรคของการทำค่าเช่านะสองต้นไม้ สมมติเขาปลูกยูคาไว้เดิมใหญ่โตแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องคุยกันก่อนแต่ของผมนี่ก็บางแปลงที่ว่าแปลงไป100 กว่าไร่เนี่ยนะก็ไม่ซีเรียสมากเขาก็มาตัดไอ้ที่เดิมๆที่เขาปลูกไว้เดิมนะเราไปเช่าปีที่4แล้วมั้งเขาก็เอามาตัดไปใหม่ๆเราก็โวยเหมือนกันนะอ้าวอันนี้เราเช่าแล้วทำไมมาตัดล่ะเพราะเราใช้ไม้เนี่ยนะไปทำบ้านพนักงานเราอะไรเงี้ยนะตอนหลังมาเราก็คิดไปคิดมามีคนแนะว่าโอ้ยอย่าไปเคี่ยวขนาดนั้นปล่อยๆบ้างเราก็เลยปล่อยไปแล้วเราก็เอามาใช้ด้วยได้นะเอามาใช้ด้วยก็ได้นะเราก็มาตัดมาอะไรบ้างซึ่งเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร นะอันนี้ก็คือในรายละเอียดการเช่านะที่จะเจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะอันนี้แปลงนี้ก็คือเศรษฐี เรา คิดอยู่แล้วว่าเราอยากจะเช่ายาวๆยาวๆหมายความว่า 2,000 บาทนี่เราก็ให้เยอะแล้วนะกะ10 ปีแต่เจ้าเนี้ย เขาไม่ให้ทำสัญญายาวเรากลัวที่สุดคือเขาขึ้น เขาจะขึ้นค่าเช่าเจอจริงๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดสามารถทำสัญญายาวๆได้แล้วก็คุยกันเลยว่าปีนั้นจะต้องอะไรเพราะงั้นเราก็จะได้เตรียมตัวรับความเสี่ยง นะสองก็คือมีคนติงผมเยอะเลยว่าอ้าวอย่างนี้เผื่อเขาไม่ให้เช่าต่อล่ะอันนี้เราคิดอยู่แล้ว ว่าเขาอาจจะไม่ให้เข้าเช่าต่อก็ได้ซึ่งผมเองก็มองแล้วถ้าไม่เช่าต่อก็ไม่ว่ากันนะก็ต้องหาวิธีแต่เราจริงๆเราก็วัดใจนะวิธีการนี้คือวัดใจเราดูก่อนว่าคนคนนี้โอ้โหที่เขามีเป็นร้อยๆไร่เขาแก่อายุ80กว่าลูกๆเต้าๆไม่ได้สนใจทำเชิงเกษตรเลยอย่างนี้เราก็พิจารณาเอาผมมองอย่างนี้นะ คือจะให้ผมไปมีที่ซื้อที่เป็นร้อยๆไร่แล้วมาปลูกไผ่ผมก็ว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายนะ ไม่ง่ายแถวขนาดแถวบ้านเรานี่นะแถวผมอยู่ประจีนเนี่ยเอาแบบเชิงเกษตรนี่ก็แสนกว่า 2-3 หมื่นไม่มีแล้วแสนกว่านี่เป็น100 ไร่คุณเล่นกันเป็นสิบสิบล้านนี่ไม่มีใช้อาศัยเช่าเอา นะอันนี้ก็อยากจะ แบ่งปันเนาะ ขมวดมานิดนึงผมพูดเป็นมั่วเป็นเมื่อยเรื่อยๆเนี่ยนะเอาเป็นว่าปัญหาอุปสรรคคือหนึ่งนะหนึ่งคือค่าเช่าเนี่ยเราอย่าแพงมากแล้วก็อย่าให้มันขึ้นกันในอนาคตซึ่งถ้าเกิดเราขึ้นเราก็ต้องรู้ว่าเขาจะขึ้นยินยอมกันเช่นทำสัญญาให้มันกระชับให้มันครอบคลุมนะอันนี้ที่เจอนะแล้วเราก็แนะไปด้วยเลยว่าทำสัญญาให้ครอบคลุมถ้าเกิดคุมเรื่องสัญญามีน้ำแล้วก็มีน้ำในสระแล้วก็จะใช้ได้ไม่ได้ซึ่งผมบางทีผมก็หัวเสียเหมือนกันกับไอ้เรื่องที่ว่าใช้น้ำแล้วเขาจะเก็บค่าเช่าน้ำน่ะก็งงอยู่อันนี้ก็คือในเขาเรียกว่า ของในแปลงเดิมที่เขามีใช้ได้ไหมอย่างนี้นะเราต้องคุยรายละเอียดอย่างนี้ครับนะ ทีนี้มันจะมีอีกเรื่องนึงคือสิ่งปลูกสร้างที่เราไปใช้ในพื้นที่อันนี้เป็นความรู้สึกพื้นฐานอยู่แล้วว่าเราไม่ใช่ไปสร้างโอ้โหเป็นถาวรลงเสาปูนเทปูนอะไรอย่างดีซึ่งถ้าเราลงอย่างนั้นเนี่ย ก็มันก็ต้องคิดไว้ก่อนเลยว่าเราเวลาเราเลิกเช่าเขาไม่ให้เช่านี่นะเราก็ต้องให้เขาอะพูดง่ายๆแต่นี้ของเราก็จะไม่ต้องแบบผมก็ทำกระต๊อบง่ายๆนะเป็นอะไรที่ง่ายๆสามารถโยกย้ายอะไรได้ง่ายอย่างนี้จะดีกว่านะแต่ถ้าเกิดจะลง มันก็คิดอีกว่าเขาจะยอมไหมนะแต่ส่วนใหญ่ของเรานี่นะเราจะเอาง่ายๆ นะครับโยกย้ายง่ายลงทุนก็น้อยๆเอาของในพื้นที่นั่นแหละนะครับเอาล่ะเนาะอันนี้ก็คือ ไม่รู้โฟกัสไปลงไหมเนี่ยว่าเรื่องปัญหาของการเช่าที่ดินโอ๊ยมันก็ร้อยเรื่องอ่ะแต่จะให้ดีที่สุดนะ ดีนี่คือคุณมีที่เองและคุณก็ทำเองแต่อย่างทีอย่างเรามันไม่พร้อมไง นี่แหละคือเราดิ้นผมเองนี่นะมันพูดไปพูดมาคนไม่ต้องสงสารผมถึงขั้นเอาเงินมาให้ผมเป็นพันๆล้านนายานะ <laughs> คือเราพูดเว่อร์ไปว่าเราต้องดิ้นเพราะเราไม่มีความพร้อมเลยที่ก็ไม่มีก็จะทำยังไงอ่ะก็ต้องสู้ให้ได้ก็อย่างนั้นล่ะหาที่เช่าเอามันก็ยังพอได้นะครับเอาคอนเทนต์นี้นะครับลุงกลมก็เป็นกำลังใจให้คนที่ยังหาโอกาสอยู่ ลองมาหาแล้วก็ลองมาดูซิว่ามันจะเป็นโอกาสของคุณหรือไม่ลุงกลมนะทำได้อยู่แล้วล่ะไอ้เรื่องการเช่าเนี่ยนะคนจะมาบอกเช่าบ้านเลยแล้วก็ พอพูดต่อเนื่องหรือยังพอเราเริ่มมีชื่อนะคนรู้จักว่าเราทำจริงนี่นะบางคนจะมากระซิบว่าให้ฟรี3 ปียังมีเลย ให้ฟรีนะทำฟรีๆ3 ปีก็มี บางทีแต่เราก็ต้องพิจารณาว่าอย่าให้มันเกินตัวแม้แต่ว่าเราไม่ต้องไปลงทุนที่ดินเนี่ยบางทีมันทำเกินตัวค่าพันละค่าลูกน้องละกว่าเราจะได้ผลผลิตขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเอาแบบความเหมาะสมให้เกินตัวดีที่สุดครับโอเคนะครับขอบพระคุณนะครับในการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงกลมด้วยครับ